พาผู้ชมไปเบิ่งอีกหนึ่งพื้นที่นะครับในช่วงของวันเสาร์ที่ผ่านมาก็มีการประกาศในเรื่องของการปิดจุดผ่านแดนเช่นเดียวกันนะครับโดยผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรมีชัยราชอาณาจักรกัมพูชาครับได้มีการส่งหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์และผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษครับในการปิดจุดผ่อนปรนช่องจุบโกกี
เออติดไมค์ดูยูที่
และก็จุดผ่อนอ่าจุดผ่านแดนช่องสะงำครับ
ขึ้น
โดยหนังสือในฉบับนี้นะครับได้มีการ ส่งถึงผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์และกับผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะครับโดยหนังสือได้มีการ ระบุว่าหลังจากที่ได้มีการรับข่าวจากแม่ทัพภาคที่สองของไทยเรื่องการปิดจุดผ่อนปรนการค้าช่องสายตะกูจุบโกกีในตำบลอัมปิน บันเตียอัมปึนนะครับ จังหวัดอุดรมีชัยครับ ฝ่ายกัมพูชาตัดสินใจปิดจุดผ่อนปรนช่องการค้า ช่องจุบโกกีจนกว่าฝ่ายไทยจะเปิดจุดผ่านแดนดังกล่าวให้เป็นปกติคือเก่า เสมือนว่าก่อนหน้านี้นะครับในช่วงของวันที่เจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั่นเองนะครับ
และขณะเดียวกันนะคะในหนังสือยังมีการระบุค่ะว่าฝ่ายกัมพูชาขอประกาศปิดจุดผ่านแดนถาวรช่องสะงำซึ่งตั้งอยู่ตำบลตรอเปรียงไพรนะคะอำเภออันลองเวง จังหวัดอุดรมีชัยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาด้วยเหตุผลที่กล่าวข้างต้นค่ะจึงเรียนผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งสองจังหวัดโดยทางด้านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษค่ะเพิ่นก็ได้มีการออกหนังสือแจ้งเวียนในพื้นที่เช่นเดียวกันโดยมีการระบุว่าจังหวัดศรีสะเกษจึงขอแจ้งกรณีดังกล่าวทั้งนี้ขอให้ยึดถือปฏิบัติตามคำสั่งของกองทัพภาคที่สองเฉพาะที่ หนึ่งร้อยหกสิบสามทับหกแปด เรื่องการควบคุมการเปิดปิด จุดผ่านทุกประเภทตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่รับผิดชอบของกองกำลังสุรานารีฉบับลงวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างเคร่งครัดจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงจากกองกำลังสุรนารีค่ะ